ครับแล้วเราก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องแต่งหน้านะครับผมคงไลฟ์ได้อีกไม่นานยี่สิบหกบ้านเอางี้ขออีกแค่สามสิบบ้านพอนะครับผม เพราะตอนนี้คุณแม่เริ่มขึ้นมาบนโรงลิเกแล้วนะครับผมเดินมาแล้วนะครับ ลุงไปแต่งหน้าแล้วนะครับตอนนี้ลุงไปแต่งหน้าแล้วนะครับก็ผมก็ต้องไปแล้ว ฝากนะทุกคนฝากลิปน้องเติ้ลโนออนด้วยนะ สินค้าแรกที่ทำเป็นของตัวเองนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีไว้ด้วยอาจจะมีของขึ้นมาหลายอย่าง นะครับ สียางสีเหลืองต้องเข้าแล้วโอ้คนละสีก่อนเนาะสีเดียวกันก่อนเนาะ น่าจะหลัง <laughs> บ้ารำคาญเล็กด้วยฟัน ใครจะไปไม่เคยรำคาญพวกเธอเลยสักนี้เดียวสักวันเดียว อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวหนูจะลงแล้วนะ แม่ใหม่มาแล้วขออีกแค่ สี่บ้านสามบ้านแค่ได้สามสิบบ้านพอแล้วกดยืนยันออเดอร์ด้วยนะทุกคน ผมจะลงแล้วเพราะว่าคุณแม่ใหม่มาแล้ว แล้วก็จะเริ่มแต่งหน้ากันแล้วนะครับทุกท่านพี่น้องที่เคารพรัก ขอสามทางหน่อยพี่เติ้ล
ลงหอยมาค่อยหาย
สั่งแล้วยืนยันแล้วครับเติ้ลวันนี้เรื่องอะไรวันนี้เสนอในท้องเรื่อง ยุพราชคืนใจ ไม่ใช่ตามรักคืนใจ ตามไปเซ็นทรัล ตามไปด้วยกัน
นะจ๊ะแม่จ๋า
วันนี้เลยเอ่ย หล่อจังครับ เอ๊ะ
อุ้ยพี่ตกใจ ฟาดด้วยชุด
สามสิบบาทโอเคลงแล้วครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะขอบคุณของขวัญจากพี่นอมแนมแล้วก็พี่มาริลินด้วยนะครับ สามสิบบ้านแล้วนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะถ้าเกิดว่างนะครับผมขอบคุณทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กับ ที พี ลิปด้วยนะลิปโนออยสโลแกนเหมือนเดิมครับ ซื้อลิฟต์ได้ไหมเพราะใช้บันไดมันเหนื่อย นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว เลิกนะครับเลิกนะครับเลิกทุกคนนะครับ ครับแล้วเราก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องแต่งหน้านะครับผมคงไลฟ์ได้อีกไม่นานยี่สิบหกบ้านเอางี้ขออีกแค่สามสิบบ้านพอนะครับผม เพราะตอนนี้คุณแม่เริ่มขึ้นมาบนโรงลิเกแล้วนะครับผมเดินมาแล้วนะครับ ลุงไปแต่งหน้าแล้วนะครับตอนนี้ลุงไปแต่งหน้าแล้วนะครับก็ผมก็ต้องไปแล้ว
ไม่ให้อภัย
ฝากนะทุกคนฝากลิปน้องเติ้ลโนออนด้วยนะ สินค้าแรกที่ทำเป็นของตัวเองนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีไปด้วยอาจจะมีของขึ้นมาหลายอย่าง นะครับ สียางสีเหลืองต้องเข้าแล้วโอ้คนละสีก่อนเนาะเอาสีเดียวกันก่อนเนาะ น่าจะหลัง <laughs> บ้ารำคาญเล่นฟัน ใครจะไปไม่เคยรำคาญพวกเธอเลยสักนี้เดียวสักวันเดียว